สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาในหัวข้อที่ว่าถ้าเกิดร้านค้าบนแอป Shopee นะคะ ได้รับคำสั่งซื้อ แล้วเวลาที่ร้านค้านะคะ ไปส่งของที่ขนส่ง ร้านค้าเนี่ยจะต้องเสียค่าส่งเพิ่มเติมไหมมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือเวลาที่ร้านนะคะไป drop off หรือว่าไปส่งของเองที่สาขาเนี่ยร้านค้าไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยค่าส่งก็ไม่ต้องเสียเพิ่มแล้วนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้านะคะ ได้ทำการชำระผ่านแอป Shopee มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ต่อให้ลูกค้ากดใช้โค้ดส่งฟรีก็ตามแต่นะคะ ก็ถือว่าลูกค้าแบบเหมือนชำระทุกอย่างเสร็จสิ้นมาแล้วเรียบร้อย ในส่วนของค่าส่งก็อาจจะเป็นใน Shopee ไปเคลียร์กับขนส่งเองเนาะแต่ในส่วนของร้านค้านะคะ เวลาที่เราไปส่งของสมมติว่าเราเตรียมไป drop off แล้วใช่ไหมคะ ถ้าในส่วนของร้านค้าพอเราไปถึงที่ขนส่งปุ๊บเราไป drop off เอง ทางพี่พนักงานขนส่ง เขาก็จะยิงเลขพัสดุให้กับเรา จุดที่เขาจะยิงจะมี 2 จุดด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีบาร์โค้ดตรงนี้กับ QR code ซึ่งเป็นอันเดียวกัน สมมติว่าทางพี่พนักงานเขาได้ยิง QR code ตรงนี้ตึ๊ดปุ๊บ พอเขายิงเสร็จใช่ไหมคะ ลูกค้าของเราจะได้รับเลขพัสดุว่าร้านค้านี้ได้ส่งสินค้าอันนี้เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย ในฝั่งผู้ขายเวลาที่ไปส่งแค่นี้เลยค่ะ แค่เราลองให้ทางพี่พนักงานเขายิงสแกนให้กับเรา แล้วเราก็กลับบ้านได้เลย ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ หรือบางทีถ้าเกิดเราไปส่งของเองที่ drop off ใช่ไหมคะ พอเราไปถึงปุ๊บ บางขนส่งเขาก็อาจจะบอกว่าให้เราอะวางของไว้ก่อนได้เลย เดี๋ยวพี่เขาจะยิงตามให้ ถ้าเกิดใครกลัวว่าของจะหายหรือเปล่า แบบเวลาที่ทางขนส่งแบบ ให้เราวางไว้ก่อน แล้วเขามายิงให้เราทีหลังนะคะ ไม่หายค่ะ คือเหมือนทางพี่พนักงานเขาจะรู้เลยว่ากองเนี้ยเป็นกองที่เตรียมยิงสแกนบาร์โค้ดนะคะ ไม่หายแน่นอนนะคะ ก็จะประมาณนี้ถ้าเกิดเราไปส่งของเองที่ drop off สรุปเลยก็คือผู้ขายนะคะ เวลาไปส่งของเองที่สาขาที่ drop off เนาะ เตรียมใบปะหน้าไป แล้วก็รอทางขนส่งยิงสแกนเสร็จแล้ว หรือบางทีถ้าเกิดขนส่งบอกว่าวางไว้ก่อนได้เลย เราก็วางไว้ก่อน แล้วเราก็กลับได้เลย เพราะว่าไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม เนื่องจากว่าลูกค้าชำระหรือว่าเคลียร์ผ่านแอปมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้อีกเช่นเคย ถ้ามีอะไรหมูจะมาแชร์ให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย